มันติดคน
ตรงนี้เป็นตัวตำแหน่งเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะลูก
คนใบหญ้าเด้อ
ถ้าตรงนี้ เกียร์เดินหน้า ถ้าตรงกลาง N ถ้าถอยหลัง R ก็คือไปด้านนี้ ต่อไปเราจะถอย ทีนี้ตอนนี้เรา ล็อกเบรกเท้าไอ้ล็อกเบรกอยู่ อันนี้คือปลดล็อก ถ้าเราจะล็อกเบรกโดยที่ไม่ให้รถไหลป้องกัน save ไว้อีกชั้นหนึงคือ ให้มีเสียงตรงนี้
เป็นแนวมาทำงานสวน
park brake park brake กดตรงนี้ให้มันจะเสียงดังแก๊ก
สัตว์ ให้อาหารสัตว์
ถ้าปลดล็อกเบรกกดตรงนี้ ทีนี้เราอยู่ตำแหน่งถอยแล้ว ก็เหยียบได้เลย พร้อมกับหมุน แล้วก็เบรกทีนี้เราเปลี่ยนเกียร์เดินหน้า แล้วก็ผลักไปตรงนี้ เกียร์เดินหน้า
เออจังว่ารถมันมาแห้งมันข้างหลังเขามา
front ไปข้างหน้า แน่ แล้วก็เท้ามาวางที่คันเร่งได้เลย แล้วก็ เดินคันเร่งไปได้เลย อย่างนี้
เริ่มเหยียบเบรก
ไม่ต้องเบรกให้เรายกคันเร่งออก มันก็จะเบา
ยกได้ยัง
ยกแล้วก็หมุนขวาเลี้ยวซ้าย คันเร่งไปเรื่อยๆ ถ้าเรายก รถจะไม่เดิน ไปแค่ชะลอ เลี้ยวมือเลี้ยวเลยเลี้ยวอีก เอาคลายมือคลายมือนั่นแหละคลายมือทำอย่างนั้นแหละเหยียบคันเร่งต่อเวลาออกจากโค้ง ใช่เก่งมาก
หนูว่าหนูขับแรงไปอ่ะ
ดูแนวเส้นในรถไปอยู่ตรงกลางเลนเอากลับคืนให้ตรงไปอยู่กลางเลน กลับไปคืนอีกทีนึง
ไปยัง
โอเคต่อไปจะเป็นทางลงแล้วก็
มีแต่คนทำงานที่เก็บดินนะ แขก
เข้าโค้งยังไงเข้าโค้งเนี่ยเอามือปล่อยคลาย
ถ้าเป็นหนูทำไม่ได้
เอาเข้าโค้งซ้าย ต่อเนื่องด้วย ขวา ทำเบรกลงเบาๆยกเบรกออก ชะลอ มีปัญหามีอะไร slope
ติดเลย
เบรกได้เยอะ
อืมดีนะเรามีครูเทพ ระวังสัตว์ข้ามถนน
เบรกเบรก